สวัสดีครับทุกคนผมชื่อนทีนะครับ ก็ ข้าพเจ้าจะมาเล่าให้ฟังครับว่า พอมาบทไฟที่น้ำองุ่นใหม่นะครับเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าบ้างแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ถวายเกียรตินี้แด่พระองค์ครับ ก็พอมาถึงโบสถ์นะครับคือเราก็มีคำถามเยอะเลยใช่ไหมครับจากประสบการณ์ที่เราเจอมาผมกลับใจรับเชื่อพระเจ้ามา1ปีครับแล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็รับเชื่อมา3รอบแต่ว่าเพิ่งกลับใจแบบกลับใจแล้วก็กลับใจมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้ใจพระเจ้ามาแล้วก็แสวงหาความจริงของโลกใบนี้แบบพระเจ้าให้ประสบการณ์หลายเรื่องมากครับจนแบบมาถึงโบสถ์ที่นี่ครับวันแรกก็อาจารย์บิ๊กก็หนุนใจให้แบบทิ้งรูปเคารพอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเอ้ยเราเคยทิ้งมาแล้วนะเราเคยแบบเอาความเชื่อเดิมที่เราเคยไหว้มาอะไรเงี้ยก็แบบทิ้งเลยเส้นผมหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ทิ้งไปเราก็นึกไม่ออกว่าแบบมีอะไรอีกอะไรเงี้ยครับ อยู่ๆครับได้ความฝันมาก็คือแบบมีซูเปอร์ฮีโร่ตกลงมาตรงปลายเตียงอะไรเงี้ยครับที่ผมอยู่ผมก็ไม่เข้าใจความฝันนี้อะไรเงี้ยแล้วซูเปอร์ฮีโร่ก็แบบ เอามีดมาแทงผมอะไรเงี้ยคือผมก็ตื่นผมก็ไม่เข้าใจผมก็เลยอธิษฐานคุยกับพระองค์อะไรเงี้ยครับว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับผมขอความเข้าใจด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ยังนึกไม่ออกไม่เข้าใจอยู่ดีครับจนแบบ นะ มาไหนดูซิแบบทำไมต้องลงมาตรงนี้อะไรเงี้ยตรงปลายเตียงตรงนั้นพอเดินไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไปเห็นตู้ตู้นึงครับ <laughs> แล้วเราก็โอ้พระเจ้าขอบคุณมากครับคือในตู้นั้นมีทั้งสายประคำมีทั้งแบบทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ผมเคยไปไหว้มาอะไรเงี้ยทั้งแบบความเชื่อเดิมทุกที่ที่เขาว่าดีที่ผมเก็บมาทุกอย่างก็คืออยู่ในตู้นั้นหมดเลยครับพี่น้อง <laughs> ก็คือแบบโอ้พระองค์ลูกขอโทษลูกขอกลับใจใหม่แล้วก็ทิ้งทำลายแบบทั้งตัดทั้งอะไรอย่างเงี้ยทำลายแบบให้สิ้นซากไปเลยก็คือทำลายเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทิ้งครับ แล้วก็ช่วงนั้นแบบผมไม่มีงานครับก็เลยของานจากพระเจ้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ปรากฏตอนนั้นก็คือมีอยู่ประมาณ 2-3 ที่ครับแต่ว่าที่แรกเนี่ยเขาก็ติดต่อมาให้เราแบบไปทำอะไรเงี้ยแต่ว่า นั่นแหละมันก็ยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าอีกที่หนึ่งที่ถูกใจเราก็คือจะบอกว่าที่ที่2ครับเป็นที่ที่เราไปสมัครไว้แล้วเขาก็ติดต่อเรากลับมาเลยเราก็ดีใจแต่ว่าสุดท้ายก็เงียบครับ เงียบจนแบบเงียบเลยครับเงียบไปเลยจนเราอธิษฐานจนเรารู้สึกเราปรารถนาที่อยากจะได้ที่เนี่ยครับ ครับทุกคนอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์ลูกปรารถนาอยากจะได้ที่นี่นะลูก ขอให้ได้เถิดอะไรเงี้ยขอติดต่อกลับมาครับทุกคนปรากฏว่าอีกวันนึงเขาติดต่อกลับมาแล้วเราก็โอ้โหขอบคุณมากครับคือแบบดีใจมากคือ ขอบคุณครับพระเจ้าขอบคุณมากครับ อยากขอหนุนใจครับพี่น้องครับก็อยากให้ได้แบบถ้ามีอะไรที่เป็นรูปเคารพก็ทิ้งอะครับคือพระองค์แบบว่าพร้อมจะอวยพรและเทพระพรลงมาแบบยาสันแน่นพุนล้นจริงๆครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆครับขอถวายเกียรตินี้แด่พระเจ้าครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องมาเชื่อพระเยซูนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือ1เปโตรบทที่2บอกว่าพระเจ้าไม่เคยทำบาปและไม่มีการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับพี่น้องครับพวกเราทุกคนเป็นคนบาปและเราทำผิดในอดีตดังนั้นพระเจ้าถึงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนเพื่อเอาความบาปของเราออกไปและประทานชีวิตใหม่และชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่ชอบธรรมอยากเชิญชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต ลูกขอติดตามพระเยซู ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระคุณพระองค์ สำหรับชีวิตใหม่ และชีวิตนิรันดร์ ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับขอพระเจ้าทรงนำให้ท่านไปได้อยู่ในคริสตจักรที่ดีๆมีผู้เลี้ยงที่ดีๆและก็ท่านจะรับใช้พระเจ้าเกิดผลมีพระพรของอับราฮัมนะครับ แล้วเราพบกันในคำสอนหรือในคำพยานตอนต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับ